สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เข้าช่อง ไอเป้ channel นะครับ วันนี้ ไม่รู้มาทำอะไรครับ ที่เดิมครับ มาดูคันนี้ครับ วันนี้มี อัปเดตนะครับ วันนี้มีอัปเดตครับ จักอีหยังเป็นหยังเนี่ยครับวันนี้เดี๋ยวพาเบิ่งครับ เดี๋ยวช่วงนี้มุกๆไปก่อนครับ นี่ครับให้เบิ่งเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับนี่ อู้มันยังทางแดงๆนี่ จิ้งจกยังร้องอะครับ อุ้ย มกมกมก เดี๋ยวพาเบิ่งครับ อู้ย อันนี้ใส่แล้วครับ ใส่แต่ลมล่ะ เดี๋ยวให้เห็นแบบๆครับเดี๋ยวเห็นแล้วให้พาเบิ่งนี่นี่ครับ จักเป็นหยังล่ะ เดี๋ยวทาเบิ่งตอนต่อไปครับ
แก่มาเสีย
เอาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ ว่าขั้นนี้สีท่อสีใส่ท่อแบบใดนะครับ
แม่ให้เบิด
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ
ก็พักกระดาษ
นี่ครับที่เด็ดนะครับ
เล่นล่ะครับช่างไม่ได้ต่ออันตรงใหญ่นะครับ
<laughs> นี่ครับที่เด็ด
ซ้ำ
แม่นยังนี่
ไปมากนะครับให้เท่าไหร่
ที่เด็ดอะไรครับเนี่ย
โอ้โอ่งใหญ่ครับ
โอ้ยโอ่งใหญ่ครับ <laughs> อู้ย
ขนาดคนหาที่จะมือ
ทำไงได้ใจมันรัก
ปาด ยากจังครับนี่เอา <laughs> ที่ใส่ L5018 เอามาถามเบิ่งกันที่เป็นยังไงนะครับ โอ้ย คนดีเขาบอกมีไผเห็นหรอครับแนวนี้
มีแต่คนบ้า
มีแต่คนบ้าเห็นไดครับ
มีแต่คนบ้า
โอ้โห
คนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกครับ
มันใหญ่แห้งเลยครับนี่มึงมือนี่ อู้ มันซ้ำกับว่ามันใหญ่กว่านี่อีกวะ มันใหญ่กว่าวงล้อนี่อีกวะ อู้ เอาจังขาเบิ่งครับมันสิเป็นยังไงนะครับ ออกมา
ตอนแรกก็นึกว่ามันหน่อยนะตั้งมา
เออ
บัดที่ไหนไหนโอ้โหเลย
โอ้ย ขี่ไปเกี่ยวเขานี่ครับไปเกี่ยวเขามันเขาสิว่า ขอเส้นเล็กหนึ่งถ้วยครับเขาสิบ่ว่าไว้ อุ้ย หมอก๋วยเตี๋ยวครับหมอก๋วยเตี๋ยว อู้งามแฮงเนาะ
แต่ก็ สมราคาเขาอยู่ ใส่ไปทาเทอร์โบมา
เออปิ้วปิ้วได้บ่ ฮ้อนเอ้า
ทาเทอร์โบฮ้อนจักสิฮ้อนไงบ่ล่ะ
เอาจังขาเบิ่งกันครับไปเรื่อยๆ อู้ อู้
สุดยอดอนุบาล
เอา จังวะมึง
อุ้ยบ่ต้องซื้อเลยโคตรใหญ่ใส่ได้บ่เนาะ
อู้หูเว้ยใส่ได้บ่ละท่าน อู้ ฮัด อู้
โอ้ยหนัก
อู้ยหนักครับพี่น้อง สุดยอดครับ เอา ทำไหนได้ครับ
ใจมันละ
ใจมันรักไปแล้ว โอ้
ใจมัน
มีตุ๊กตาฝาโหลดด้วยนี่สองตัวนี่
สมุน
สมุน
ตาเนี่ยเป็นหูไปใส่เสียง
โอ้รถเกี่ยวกันยังไม่ทันได้ออกงานครับพี่น้อง จอดกันนะครับช่วงนี้ฝนตกครับ บนฝนตกด้วยครับทางใดตกบ่ครับ หุตะมื้อนี้หุตะเช้านะครับ เขาก็ล่มเบิดครับ
ปีนี้เขายื่นหมด
เขายืนเบิดครับ
เลือดแต่เขาหลุม
นี่ถ้าเขาลงแก้ว ว่าสันสา
อยู่นี่เกี่ยวอะไรละ300ครับสนใจกับกินกลางมาเลย
อีเบาไป <laughs> อีก็จะสิโทรมาอีกดีแล้ว
เกี่ยวอะไรละ300สนใจกินกลางมาเลย
อี <coughs> โอ้โหหม้อใหญ่ครับ
พวกกันในเงินมันแยงเราก็จะไปเกี่ยวใส่เงิน
หม้อใหญ่ครับหม้อใหญ่ โอ้โห
ก็ไปเรียกว่าหมอครับเรียกหมอ โคตรพ่อโคตรแม่หมอ
โอ้โหมันใหญ่มากครับ มันใหญ่ครับมันใหญ่มาก
โคตรถ่อเลยนะ
เออ บ่อยู่
ที่เป็นยังไงมาเสียงมันวะ
บ่จากมันสิอยู่อยู่บ่ล่ะ จึ๊บ
อุ้ย ทำพอดีเลย
อู้ อู้พี่น้อง อู้ วันนี้ อ่อนต้องหายังมาหยุด บ่อยู่ดอกแลนเวลาแลน
ไม่อยู่
หัก
แค่ได้พักคนไทย
เออ ครับใส่ออกมาสิประมาณนี้นะครับ <laughs> จักสิเป็นจังใด โอ้โห โอ้มันใหญ่มากครับ <laughs> อู้ ใหญ่อีหลีครับ ไม่ได้โม้นะครับใหญ่จริงๆ โอ้สติกเกอร์อีหยังนี่สติกเกอร์มาใหม่บ่เนี่ย น่าสิมาใหม่ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายงานเครื่องเสียงปานใดเด้อครับพี่น้อง
ซื้อแบบร่องพอเลย
ฮะไปไสล่ะ
ไปลองพอ
ไปลองท่อ ว้าย
คือห่อหน้าร้อนสิขาดกว่าคน
ค่อยๆแน่ล่ะ อ่อนแห้งเลย
เตรียมข้างในเลย
เนาะ เนี่ยครับ ทีเด็ดเสี่ยหนุ่มครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายงานเครื่องเสียงปานใดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีเวลานะครับถ่ายงานเครื่องเสียง ช่วงนี้ก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วก็มัวแต่ ยากนำเฮ็ดรถเกี่ยวแหน่ ผมก็ บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่รถนะครับเบิ่งกันไปก่อนเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับผมมาเบิ่งกันอะไร อย่าฟ้าวเบื่อกันไว้เด้อครับ เอาสิไปลองว่าซั่น อู้ จุ้ยกูยังไม่รู้ หามึงตื่นเบิด <laughs> มึง <laughs> โอ้ ตื่นเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้ บ่ไหวบ่ไหว โอ้ยอ่อนครับอ่อนแห้ง เอาไปใช้กับไป เอาพี่น้องครับ ไปลองมาแล้วครับ เดี๋ยวว่าถามเบิ่งเป็นยังไง เบาได้เบา มีความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ธรรมดา
ธรรมดา
นั่นต้องใส่ท่อผ้า
ต้องพามันบ่
บ่ผ้าเดินหัวออกมาจังซี่นะ
ต้องเสื่อมสีนะครับ ต้องเสื่อมติดหมองนี้
เดินหัวออกไหม เอา หัวเดินหัวขึ้นซ้อนมา มันสีดัง
มันก็ทรงใหญ่นะครับพี่น้อง
ใส่เพื่อควบมากครับให้มันดังนะ
เออใหญ่ เบิ่งมันหล่นลงมา
แต่สมมติว่าถ้าตัดย่นเขามันสิงามอยู่มันสิคืออยู่
สุด นั่น
มันหมดเถอะทะแฮงนะ
ตัดยนต์อีกว่ะ
เนี่ยจักประมาณสองหมื่น
อุ่นบีบไปเฮิงบ่นุ่ม
ฮะ
แต่ลม ทางนี้
140
อัดบ่
เออ
140 ปอนด์
140บีบม่วนก็สิเหลือมา70นะเลยลองจงไว้ว่ามันอยู่
แป๊บ
เจ้าก็อยู่
โอ้อันนี้จะ กะอันนี้ก็ให้เบิ่งไปแล้วนะครับมันมีหยังแหน่ เพิ่มมากอะมีอีหยังสติกเกอร์บ่ นี่สติกเกอร์ นี่ครับสติกเกอร์ตัวนี้ โอ้งามเนาะ วัยรุ่นทุนน้อย ทุนมาหน่อยครับเบิดลายล่ะ
จักสิพ่อมันว่าเกี่ยวเขาพี่
ข้างหน้าก็มีนะครับ ข้างหน้าก็อีหยังเบาๆ เบาเบาๆทีมวะนี่ อู้น้ำเบอร์เท่าไหร่428ประมาณนี้ เอาคลิปนี้ ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องพามาเบิ่งหมอใหญ่ครับ <laughs> พี่ซ้ำนี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดซับสไครต์นำนะ
ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปเทอร์โบต้องมาแล้ว
ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปครับเดี๋ยวพาติดตามครับคลิปนี้สำบายดีครับสวัสดีครับ